ศุกร์ที่ 23 มิถุนายนนี้ครับจัดเป็นหนึ่งค่ำคืนที่แฟนๆมวยชาวไทยเฝ้ารอและติดตามในศึก ONE Friday Fight ครั้งที่ 22 ที่สนามมวยเวทีลุมพินี หนึ่งในคู่ไฮไลท์ที่หลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอเลยนะครับนั่นก็คือการโคจรมาเจอกันระหว่าง สามเอ ไก่ย่าง 5 ดาว กับพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิมในศึกล้างตาที่มีตำแหน่งแชมป์เฉพาะกาลวันมวยไทยในรุ่นสตรอเวทเป็นเดิมพัน ในเทปนี้ครับเราจะพาย้อนเหตุการณ์ไปในศึกวันแชมเปี้ยนชิพ Battleground เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมปี 2564 ที่สิงคโปร์ซึ่งนั่นครับเป็นครั้งแรกที่ซ้ายไฟล่ามทุ่งกับฉายเป็นชุดโคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรกเป็นปฐมบทแห่งความแค้นอันเป็นที่มาของไฟนี้ โดยในไฟนั้นครับเป็นการป้องกันแชมป์วันมวยไทยในรุ่นสตรอเวทที่ 3A เป็นเจ้าของตำแหน่งและเป็นการป้องกันแชมป์เป็นครั้งที่ 2 แล้วในขณะที่ผู้ท้าชิงรุ่นน้องครับพระจันทร์ฉายเพิ่งจะได้โอกาสมาชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพเป็นครั้งแรกแต่ด้วยชื่อเสียงบารมีระดับยอดมวยนะครับทำให้วันครับชงให้ได้รับสิทธิ์ขึ้นชิงแชมป์ทันที เกมการชกในไฟนั้นเพียงแค่ยกแรกนะครับพระจันทร์ฉายก็ได้จังหวะจับขาซ้ายก่อนจะกดหมัดขวาสวนออกไปส่งร่างของนักชกรุ่นพี่หงายท้องลงไปนอนนับ 8แม้ว่าจะได้นับครับแต่หลังจากนั้นพระจันทร์ฉายก็ยังคงเดินหน้าเปิดเกมอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะไม่สามารถเก็บนักชกรุ่นพี่ลงได้แต่ก็ทำให้ 3A ครับทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนัก เกมการชกดำเนินจนมาถึงยกที่ 4 สถานการณ์ของ 3A ครับล่อแหลมมากซ้ายไฟล่ามทุ่งตัดสินใจครับเป็นฝ่ายเดินกดดันพระจันทร์ฉายบ้างและทำได้ค่อนข้างดีมาก บางจังหวะครับอัดจนกระทั่งนักชกรุ่นน้องออกอาการศึกและทำท่าลวนเลไปหลายจังหวะ และในยกสุดท้ายในช่วงต้นเกม 3A ชิงเดินทำก่อนจะออกมาถอยคุมเกมอย่างมั่นใจทว่าครบ 5 ยกครับกรรมการประกาศคะแนนออกมาให้พระจันทร์ฉายครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเสียงข้างมากและฉายเป็นชุดหรือฉายาในระดับอินเตอร์เดอะแฟตพระจันทร์ฉายกลายเป็นแชมป์วันมวยไทยในรุ่นสตรอเวทคนใหม่สืบแทน 3A ทันที บทสรุปของไฟนี้ครับแม้ว่าในยกแรกพระจันทร์ฉายจะได้นับก็จริงแต่ในยกที่ 4 ครับ 3A ก็เร่งเครื่องชนิดได้ลุ้นเลยทีเดียวซึ่งถ้าไม่มีลูกนับในช่วงต้นยกแรกสถานการณ์ครับก็อาจจะคู่คี่จนยากที่จะคาดเดาได้ หลังจากนั้นครับต่างฝ่ายต่างก็มีวิถีทางเป็นของตัวเองโดยพระจันทร์ฉายครับหลังจากนั้นก็ป้องกันแชมป์แพ้ให้กับโจเซฟลาซิลีแบบพลิกล็อกในขณะที่ 3A ครับก็เดินแยกทางกับทางวันแชมเปี้ยนชิพเป็นระยะเวลานานร่วมปีเลยทีเดียวแต่สุดท้ายครับก็กลับคืนสู่วันแชมเปี้ยนชิพดังเดิม ศึก ONE Friday Fight ครั้งที่ 22 ที่กำหนดจะจัดขึ้นในวันที่ 23 มิถุนายนนี้ สามเอไก่ย่าง 5 ดาว จะขึ้นชิงแชมป์ว่างเฉพาะกาลวันมวยไทยในรุ่นสตรอเวทกับพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ไฟต์นี้จะเป็นการล้างแค้นของ 3A หลังจากที่ได้พ่ายแพ้กับพระจันทร์ฉายมาเป็นระยะเวลายาวนานถึง 694 วัน บทสรุปของไฟต์ล้างตาไฟต์นี้ครับ ใครจะเป็นแชมป์เฉพาะกาลและ 3A จะสามารถล้างอายได้หรือไม่ หรือจะจบลงในแบบที่โดนย้ำซ้ำรอยแค้นไปอีกครั้ง แฟนๆครับไม่ควรพลาด